สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ อุทยานแห่งชาติแห่งแรกนะคะที่ อยู่ในรัชกาลที่สิบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศว่า มันสดชื่นขนาดไหนนะคะ เลยเก็บมาฝากนะคะ นี่นะคะก็คือชั้นที่ห้านะคะ นี่คือน้องๆนะคะ มาด้วยกัน อ่า มันสดชื่นมากเลยค่ะ นี่น้องเอนะคะ นี่นะคะคือ คือเป็นอุทยานแห่งชาติ แห่งแรกในรัชกาลที่สิบเนาะ ก็ มาเที่ยวนะคะ มาตั้งแคมป์ ซึ่ง มันเป็นทริปที่บอกว่า adventure มากๆ ดูจากทางที่มานะคะ อันนี้คือชั้นที่ห้านะคะ ชั้นที่ห้า คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เพื่อนๆคนไหนจะมาเที่ยวน้ำตกนะคะ ก็ มาได้นะคะที่สระบุรีนะคะ คือเรากำลังเก็บภาพบรรยากาศ สวยนะคะ ซึ่งเวลาขับรถมาก็ประมาณสามชั่วโมงได้ก็น่าจะถึงแล้ว ก็ปิดเทอมแบบนี้นะคะ ก็หาเวลาพักผ่อนเนาะ เออ ถ้าใครจะให้พาพาครอบครัวมาก็ได้นะคะ เขาจะมีสถานที่ให้ตั้งแคมป์เป็นลานเลยค่ะ จะมีห้องน้ำให้ มีที่ให้แบบปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย คือ คือ คือหวานว่ามันโอเคนะ ถ้าเกิดเราจะมาแบบครอบครัวแบบเพื่อนๆอย่างเงี้ยปิกนิกกัน เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดแบบบรรยากาศตั้งแคมป์ คือมันจะสนุกไหมถ้าเราเป็นแบบ adventure อ๋อ ที่ไหนคะใช่ไหม น้องน้องแนนใช่ไหม ตอนนี้พี่อยู่สระบุรีนะคะ อยู่สระบุรีกันเนี่ยอยู่กับน้องหยก น้องออฟ พาบีบีไปได้ไหมพี่หนิงบอกได้ค่ะพี่หนิง เนี่ย เวลาที่น้องหมาหิวน้ำหรือเล่นน้ำเนี่ยก็คือแบบสนุกมาก ตอนนี้อยู่ชั้นที่ห้า คือชั้นหนึ่งอ่ะคนคนคนจะเยอะมาก แล้วยิ่งวันนี้มันจะครึ้มๆหน่อยคนก็จะไม่ไม่เยอะนะคะ ยิ่งแบบ มีแคมป์มีอะไรด้วยอย่างนี้ น่าจะสนุกนะ เพราะว่าเราเตรียมเตาปิ้งย่างเตรียมหมูมาด้วย เนี่ย เก็บบรรยากาศ <laughs> ตอนนี้เปียกแล้วค่ะคนหนึ่ง <laughs> ตกลงกันว่าจะเล่นบ่ายสามนะ ตกลงกันว่าจะเล่นบ่ายสามเปียกเรียบร้อยแล้วนี่น้องออฟค่ะน้องออฟดู <laughs> เรามีพยูนนะคะ มีพยูนอ่า เดี๋ยวภาพปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะเก็บไปฝากกัน มีปิ้งย่างนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย